ฟิลิปนี่เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็วันนี้เกมโดยรวมก็มีออกสตาร์ทไปสะดุดหลุมแรกเลยครับออกโบกี้ แต่หลังจากนั้นหลุมสองก็ได้คืนเร็วทำอีเกิลได้ที่หลุมสองก็ทำให้เกมรู้สึกว่ามัน ไหลลื่นขึ้นครับตีสบายมากขึ้นครับผม
อะไรความแตกต่างของเมื่อวานกับวันนี้
วันนี้จริงๆวันนี้ผมว่าสภาพสนามค่อนข้างยากกว่าเมื่อวานเพราะว่ารอบบ่ายมันมีลมค่อนข้างแรงแต่ว่าเราก็ โชคดีที่ control ลูกได้แล้วก็บวกกับเรื่องมีมีโชคเข้ามาช่วยด้วยแล้วก็พัตต์ดีก็เลยทำให้เราทำสกอร์ได้
เรื่องโชคของเราคืออะไรครับ
ก็มองว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่หลุมสองครับที่ว่าเราทำช็อตสองอีเกิลได้ เร็วเราก็เลยรู้สึกว่ามันสบายมากขึ้นครับ
อือฮึ ผ่านมาครึ่งทางกับสกอร์ขนาดนี้ของตัวเองเราพอใจกับตัวเองขนาดไหน
ก็จริงๆพอใจมากครับในผลงานเพราะว่า โดย ตอนนี้ก็ปรับสวิงด้วยด้วยเราก็ยังไม่ ได้คาดหวังมากก็ทำให้ดีที่สุดเป็น เล่นช็อตต่อช็อต ครับ